วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จพร้อมด้วยท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นไปทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณพุ่มเจนเซ่นวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนคร ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสรีรังคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดและพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจากนั้นทรงกล่าวคำถวายสังฆทานและทรงประเคนภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์สิบรูป คุณพุ่มเจนเซ่นเกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่สหรัฐอเมริกา หลังจากจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้กลับมาศึกษาต่อที่ประเทศไทยในโปรแกรมพิเศษที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และเข้าศึกษาต่อที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีความสนใจในด้านกีฬาเช่นว่ายน้ำและเจ็ตสกีทั้งยังมีความสามารถพิเศษในการคำนวณตัวเลขปฏิทินเพียงแค่บอกวันที่เดือนและปีเกิดสามารถบอกได้ทันทีว่าบุคคลนั้นเกิดวันอะไร นอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งว่าที่นายหมวดตรีกองอาสารักษาดินแดนและเป็นตำรวจม้าสังกัดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ จากนั้นเสด็จไปยังอนุสาวรีย์เจ้าจอมมันดาอ่วมภายในสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงวางพวงมาลัยที่อัฐิคุณพุ่มซึ่งถึงแก่อนิจกรรมจากเหตุการณ์ธรณีพิบัติภัยคลื่นสึนามิเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทั้งนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงจัดตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้นเพื่อสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนให้เป็นคนเก่งดีมีคุณธรรมและดำเนินกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์เช่นพระราชทานทุนการศึกษาแก่เด็กผู้มีความบกพร่องและมีความต้องการจำเป็นพิเศษทั่วประเทศ